สวัสดีครับผมแสนสถานมาพีเคเอา วันนี้เสียดังกว่านี้ไหม ซื้อเนื้อมาเนี่ย
จุ
ชื่ออะไรเตียงมาหั่นผักใกล้ๆเขาหน่อยได้ไหม
จุเนี้ยวัวก็ป๊าป๊านั่นแหละมันให้หนูไปด้วยแล้วก็หนูว่าไม่ทำแล้วหนูก็
โอ้ ย
มาทำป่าป๊าก็
มันนายเถอะเนาะ ซื้อมาจากโลนี่เนี่ยครับ
เมียน้ำยาเดียว
ซื้อมาจากโลนี่
2 โล
2 โล
ใช่แล้ว
อ้าวอันหนึ่งคือสดอันหนึ่งคือบ่สด
มันสวนตั้งสองอะไรมันลานเดียวอันนั้นเนี่ยเมื่อวานอันนี้เนี่ยเมื่อนี่
โอ้ยเสียยังนี่ไทยจูยัง
ก็จุเนื้อ
มึงกับมาสู้มึงไกลๆเนี่ยบักมือกอง โอ้ยมึงไงเบิ้งกันหนากูเนื้อบ่ไอ้เบิ้งตี ว่านายเถอะนะเว้ย เดี๋ยวก่อนเฮาสิเฮ็ดอันนี้เฮาต้องล้างมือทำความสะอาดด้วย
ไป
เดี๋ยวเบิ้งอันนี้ดอกไม้ไปก่อนเดี๋ยวสิไปล้างมือกันหมองล้างมืออยู่ทางไหน
หั่นผักค่ะหนูเป็นแชมป์ผู้เฮ็ดน้ำจิ้มอร่อยที่สุด
อืม
บ่ว่าจะเป็นเกี๊ยวเผ็ดแก้วขมแก้วบ่ขมแก้วสมแก้วเปรี้ยว
อันนี้อัน แชมป์มันหั่นผักอันดับหนึ่งมานี่
แมนค่ะ
แชมป์มือหนึ่ง
แมน
อีกมือหนึ่งล่ะ
อีกมือหนึ่งมีดหั่น <laughs> ก็เลยเหลือมือเดียวเลยล่ะ ก็พ่อเฮ็ดเป็นอยู่เป็นจะได้ผัวนำเขาอยู่ดอก เห็นบ่ งามอยู่ งามก็นี่กับเขาเคียงหั่นเองเท่านั้น
ได้มีดอยู่ใส่แล้วนี่คือบ่มีมีด
เอาดีได้อยู่กับหนูนี่ดิ นี
สิซ่อยคือสิหยังสิลาบ ไปเฮ็ดเป็นหมดเด้นี่เบิ่งครับเนื้อ สดๆตั้งแต่มื้อวานครับ สด
สดๆตั้งแต่อาทิตย์วันหนึ่ง
ครับ
มีไฟแช็กบ่มีไฟแช็กบ่
มีดยุคว่าเนี่ยอาจจะบ่ได้ทำคมเลยครับ
ปิดแล้ว ปิดแล้ว
เพราะว่า อาจจะเกิดการทะเลาะวิวาทผัวกับเมียขึ้นก็เลยบ่เฮ็ดมีดคมอาจจะมีการตีรันฟันแทงกันเกิดขึ้นนะครับ
ก็ได้เห็ดมีดบ่คม
มีดเพิ่นก็เลยเฮ็ดบ่คมบ่เข้านะครับ วันนี้ ซื้อหั่นเนื้อก็ต้องทากันเพราะมีมีดที่ว่าเข้าอยู่เล่มเดียว นะครับ
แล้วก็ต้องเสียงไปพร้อมมีดเลย
แม่นต้องเสียงไว้เฮ็ดแล้วเอาไปเสียงไว้เด้นี่เสียงไว้ทั้งหลังคาพุ่นเด้ครับ
โอ้
ส่วนสิเอาลงมาได้นี่ต้องปีนหลังคาขึ้นไปลงมาเด้ครับ
เสียง เสียงไก่
แม่น นี่ครับเนื้อ บางคนเข้าใจว่าเนื้อคำว่าเนื้อเนื้อหยัง เนื้องัว เนื้อกวางเนื้อเก้ง หรือว่าเนื้อหมาบ่แมนครับ
กระจุเนื้องัวนั่นล่ะ
เนื้องัวครับ
กินหลายๆแล้วงัวเป็นโรคอะ
นะครับบ่แมนงัวลัมบีสกินได้ครับ
งัวกับเป็นงัวเป็นโรคอยู่
บ่แมนงัวลัมบีสกินได้ครับ
ทานน้ำหอมจักหน่อยอยู่
เพราะว่ามันนั่นงัวมันเป็นโรค
เนื้องัวนี่คัดสรรจากอย่างดีครับจากประเทศออสเตรเลีย
อ๋อ
รู้จักไหมครับออสเตรเลีย
มาจากไก่
นะครับออสเตรเลียนั่นแหละ
พูดดังซะน้องเมียเอ้ย
นะฮะเบิ้งครับการหั่นนี่เข้าดอกหั่นเป็นพิธีพิถันเด้มีดมันบ่ค่อยเข้าปานใดครับ
อีหลี
ขันมี ก้นโคกกับสีดีจังน้อยครับว่าได้ผลจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดนะฮะ
บ่มีดอยู่กับหนูมีด
นะครับเบิ่งนะครับการหั่นเนื้อของผมนี่หั่นเนื้อเขาจะไปหั่นตอนใหญ่เขาต้องหั่นบางๆบาง บางบางที่สุดนะครับการหั่นเนื้อนะ หั่นยังไงก็ได้หั่นให้บางที่สุดนะครับ
เอาป๊าป๊าเอาตัวมีด
เอามานะครับ ผมนี่เป็นแชมป์หั่นเนื้อมาก่อนนะครับ
บักชีโม่กูสิได้กินง่ายบ่นี่
นะฮะหั่นบางๆนะฮะหั่นบางๆที่หั่นนะครับนี่หั่นบางๆอย่าไปหั่นตอนใหญ่นะครับ
มันเป็นหยังแต่หั่นตอนไง
บางๆเนี่ยครับ บางๆนะครับนี่บางๆทีนะครับกะหนึ่งเพื่อที่ยำ เขายำนี่เขาต้องใส่แขวด้วยครับว่ามันใส่เหงือกด้วยครับใส่แขวนะฮะ
ถ้าใส่แขวนั่นล่ะ
ใส่แขวในการ ยำนะครับ นะครับเวลากลืนกะบ่แม่นกลืนลงปากได้ครับกลืนลงท้องนะครับกลืนลงท้องนะโอเคเนาะ นะครับเบิ่ง
ปัญญาอหย่าง
หั่นบางๆนะครับนี่บางๆอยู่จากว่านี่เข้ามาบางๆครับ
หมูอยู่เป็นเบิ่งออกแล้วล่ะ
บางนะครับภาษาอังกฤษคำว่าบางคืออะไรนะฮะ
พัดลมตัวนี้เอง
จะเด่นคำว่าบางไร
เป็นหยัง
นั่นแหละครับ
ไม่ใช่คอย
เอาบอยตาย นะครับหั่นบางๆมึงมาเบิ่งไกลๆมึงสิยับหนีไปทางไหนบักมือกล้องเดี๋ยวนี้แม่
โอ้ย
โอ้ยมึงเบิ่งการหั่นเนี่ยเปียงเดี๋ยวนี้หั่นบางๆเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
มันกับพิธีพิธานโพดเนี่ย 2 โลมึงสิแล้วย่ำใดมึงมาหั่นบางๆ
เบิ่งครับ นะนี่หั่นบางๆหั่นแล้วก็แปะไว้นี่นะครับหั่นบางๆนะครับบางๆบางได้บางบางที่สุดนะครับเอาลากระท่ายนากูบัดนี้บอกกระท่ายเนื้อกระท่ายเนื้อมึงเอาขึ้นเอาลงมาเป็นบ่
หน้ามาใจหน่อย
โอ้ยเว้ย
ต้องเอาใจหลายด้วยใจหน่อยเดี๋ยวเข้าไปมัน
นะครับตากล้องนี่ผมจ้างมาเลยราคาเท่าไหร่กูจ้างราคาเท่าไหร่
บ่
สามสามสาม
280,000 300,000 บาทนะครับมือกล้องนะครับ
30ครับ
เอา นะฮะดูครับการหั่นเนื้อนะครับดูครับหั่นบางๆนะฮะชิ้นนี้มันเล็กเราก็ปล่อยนี่เราเอาตรงนี้ออกนะฮะไม่เป็นไรนะฮะนี่ครับการหั่นเนื้อนะครับ
อ๋อ
มาดูครับมาดูชิ้นนี้นะครับผมก็จะหั่นไอ้ติดมันเนี่ยออกนะฮะ ติดมันนี้ออกนะครับนะก่อนจะได้กินก็ประมาณ 2:00 นะครับ
เอาคือสิบ่ได้อยู่เบิ่ง
นี่ครับ เบิ่งแบบการหั่นเนื้อต้องหั่นบางๆนะครับ บางเท่าไหร่ได้ยิ่งดีนะครับหั่นบางๆนะ กะงับเข้ามาเบิ่งกูไกลๆบ่ได้บ่ โอ้ยกูนายบักนี่เด้อเนาะ เว้ย
โอเคแต่ว่ามันตากล่อง เอาถ้วย
มึงหิวนอนบ่แบ่งฮะ
ตัง
ฮะ มึงหิวนอนบ่นี่
ถ้วยอยู่ใส่เบิด
อย่าไปสนใจเพิ่นเว้ากันสนใจท้ายกอง โอ้ยกูนายบักนี่เด้อ
สู้โอเคแล้วกันบ่กูถามดู
นี่ผมจะหั่นนะหั่นบางๆนะตอนนี้ผมลืมบอกว่าผมอยู่ที่ไหนผมอยู่ที่บ้านพักหมอลำนามวิหคนะครับไอคนที่จับกล้องให้ผมก็คือไอพระเอกแบงค์นะครับ พระเอกเงินล้านนะครับพระเอกเงินล้านนะ ฝากติดตามช่องพระเอกเงินล้านเลยนะครับแบงค์นนทชัยนะครับ
ได้ก็ได้พวงมาลัยจากแม่ยกเป็นล้านบ่หรือจังได
นะ
ร้านครับร้านค้าร้านหนึ่งสองร้านเป็นสี่ไหมครับเขาเจ้าก็ให้เออ
หั่นบางๆนะ
บ่มันเป็นหนี้เป็นล้านตัว
ก็สมัยตะกี้ไอ้ตากล้องมันก็อยู่กับผมแหละครับมันคอยนวดขานวดน้ำมันมวยให้ผมนะครับสมัยผม
วาน
เป็นพระเอกอยู่สนามมวยลุมพินีนะครับ
วาน
มันก็คอยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ผมนะครับอุ้ยเบาไปแล้วกูสึกคุย
ขี่คุย เออ ขี่คุยค่ะ
นะครับก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับเป็นเพื่อนรักกันนะครับนะสมัยอยู่ด้วยกันนะครับ
ลักขโมยนี่บ่
นะฮะ
ลักแต่ของกันนี่บ่
อ๋อผมไม่ได้ลักขโมยนะครับผมลักผลไม้นะครับเพราะว่าอยู่แถวนู้นมันมีทุเรียนมีเงาะนะครับ
ทุเรียนเน้นเนาะ มักตัวทุเรียนระยองบอกไม่มันมัก
นี่นะฮะ เหมือนข่อยรำคาญเสียงเจ้าแวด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 อยู่นี่นะ
ข่อยกะรำคาญจะคือกะละไม่เฮาเลิกกันเถอะ เฮาเลิกกัน
ถามตัวเองได้นะครับถามมาเลิกกับผมได้ไหม
ว้าว
นะฮะต้องถามตัวเองนะฮะ
กูบอกคือซื่อซะ แต่แม่นข่อยเห็นเจ้าแต่ก่อนที่เฮาสิคุยข้อกันข่อยบ่บอกของเจ้าจะหนากูว่ามันมั่วพัน
ข่อยกับไอ้หลองข่อยกับไอ้หลองนี่เจ้าสิคบไผก่อน
คบไอ้หลอง
ฮะ
ข่อยคบไอ้หลอง
ไอ้หลองแล้วรอหมองไหนขี่กระตือเปีย
คิดมองที่ว่าเรามีเมียแล้วบ่สั่นข่อยเอาไอ้หลองแล้ว
ดู
โอ้ได้กินมาแล้วใส่จูบมือนี่ยากกินลาบเยี่ยม
นะเราต้องหั่นพิถีพิถันนะฮะถ้าเป็นพิถีพิถันไม่ใช่ไม้แล้วนะฮะไม้ต้องหั่นพิถีพิถันนะนี่นะครับ
อ่า เอา
หั่นเป็นแบบบางๆนะฮะ
เอาที่สบายใจ
บางๆนะฮะต้องหั่นบางๆบางที่สุดบางได้เท่าที่บางได้นะฮะ นะฮะเดี๋ยว
แต่อย่าเห็ดบางคักหลายมันสิกินวิญญาณเนื้ออีก
โอเคครับเดี๋ยวผมสิมาทายไหมว่าผมเฮ็ดเสร็จแล้วจัดหนาแบบสวยงามอารามแท้ผมสิมาทายลงให้เบิ่งไหมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับผม
โอ้ยกูละตื่นเบิดหมากะตื่นพ่อหมาเอาบัดที่นี่
เป็นยังไงครับวิธีการหั่นครับรวดเร็วทันใจ
หมาเล่นอยู่สวดข่อย
นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งไปกินกันครับผม
เดี๋ยวไปเบิ้งก็ไปกิน
ไปกินไปเบิ่ง
เด้
ไปยังเกาะ
ไปเบิ้งหรือไปกิน
<laughs> อย่าตีกันอย่าตีกัน
อันนี้ เจ้าสูตร ขอนแก่นครับ เป็นสูตรของดอกเหมยเอง
โอ้ยภาษาสมาธิเอ็นบีลงซื่อๆกับว่าสูตรเจ้าของเนาะ
ป้าดก็เป็นตาแซ่บแต่เจ้าไหม
ขอว่าสูตรของเจ้านี่
อันนี้เดือสัน
เออ
เจียวขมบักนาวครับผมยังงงอยู่เจียวขมบักนาวสูตรของดอกเหมยนะครับ
สูตรไผ แล้วแก้วสวยนี่เดือปะเนี่ย
ใช่
อันนี้เป็นแจ่วขมแบบพื้นบ้านเรานะครับ
กินแบบเปรี้ยวมันจะเลิศมาก
เพื่อนบ้าน
ครับเป็นแบบพื้นบ้านอีสานเนาะ
ค่ะ แมน
นะครับ
อีกีกินไหมเนี่ย
เนื้อเคืองโลนะครับผมเบิ้งครับแม่ค้าตาสั่งเป็นห้างครับเนื้อเคืองโลครับ
เนื้องัวเขาต้องตัดกับบักนาว
เบิ้งครับนี่แหละครับได้แบบนี้แหละครับผมเดี๋ยวไปเดี๋ยวเบิ้งเวลาผมกินกันได้กินกันจังไดครับผมโอเคครับ
โอเคครับ